ช่วยได้นิดเดียว ด้วยความยินดี <laughs> จ้าขอบคุณมากๆส่วนมากป้าต๋อยไลฟ์ก็ เพื่อนเข้ามาก็คนสองคนแค่นั้นแหละแล้วก็บางทีก็บางวันมันอาจจะมี ลมบน แต่บางวันก็ไม่มี แม่น้องอุ๋มขึ้นไลฟ์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวป้าต๋อยจะเข้าไปเที่ยวบ้านนะ ผ่านแล้วอ๋อจ้า ป้าต๋อยนี่ทำมาหลายปีแล้ว ผ่านได้เงินรอบสอง ได้เงินรอบสองแล้วแต่ว่านั่นแหละกว่ามันจะได้มันนาน เป็นปีๆนู่น เมื่อรอบก่อนก็เป็นปี เกือบ2 ปีถึงจะได้ รอบนี้ก็เป็นปีอีกแล้ว <laughs> มันต้องอดทนจ้ะ ถ้าไม่อดทนเราก็ไปไม่รอดทำไม่ไหว ถือว่าถ้าเราไม่ทำใช่ไหมเราก็ต้องดูเราก็ต้องเล่นโทรศัพท์เราก็ต้องเข้าเฟซเข้าไลน์ บางทีก็เข้า YouTube เราไปดูคลิปให้เพื่อนน่ะ แต่ถ้าเราทำเองด้วยเรา มีสิทธิ์ที่จะได้เงินไง ก็เลยทำแล้วก็ทำไป ป้าต๋อยทำตั้งแต่อายุ40กว่า รู้สึกว่านะ40กว่าที่ว่าทำจริงจังอ่ะ แล้วก็ ตอนนี้60แล้ว61คิดดูว่าทำมากี่ปีแล้วเพิ่งได้เงิน2 รอบอ่ะ <laughs> เฮ้ย เหนื่อยเนาะ กว่าจะได้เงินของเขา เงินกลางอากาศ คนที่เขาได้ไวๆที่คลิปเขาปังๆคนดูเยอะๆยอดวิวเยอะๆมันก็ดีไป ขอบคุณนะจ้าป้าต๋อยไม่เห็นหน้า ขอบคุณ2 ล้านดวงใจจ้าจ้าจ้า แป๊บนึง
พรุ่งนี้ได้ไปเหรียญพรุ่งนี้เหรอ
ลืมไปมาดูในตู้เย็นเอ้าแกงสีเหลืองผัดอีกทีนึง
เอาพรุ่งนี้เรื่องพรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ได้
เพราะว่า อะไร
ลงแล้ว ตอนเที่ยงแล้ว
กินได้เลยไม่ต้อง ทำอะไรแล้ววันนี้ผัดไปเลี้ยง
ผัดใบเหลียงผัดเครื่องแกงไก่ ก็ส่งให้ดู
พรุ่งนี้นะไปเลี้ยงนะ
ตอนเย็นก็ผัดคืนนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอนเย็นใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่ง ตอนเย็นแบบมาไหม ไปแล้วนะไปเที่ยวน้ำตาหลับ ได้ทำนุ่มเลยเมื่อเช้า
โอเคหายแล้ว เอ้าทำไมเป็นวันเดียว
อุ้ยใครบอกเป็นวันเดียวอุ้ยนุ่งเตย ซุกซ่องหัวติดที่ว่าวันนั้นที่เราพี่บอยพาไปห้างบ้างใช่ไหมวันทัดอะ วันศุกร์กลับมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคาร ไปแล้วนะ กินข้าวยังนะ
ย่าง
ทำอะไรกินนะ
กินนั่นแหละ ต้มนั้นแหละ
อ๋อ
ขอบคุณนะจ้าแม่น้องอุ๋ย
เอา
<laughs> ขึ้นไลฟ์15 นาที ตอนนี้ได้7 นาทีแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะ
ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับชมจ้าแม่น้องอุ๋ม เดี๋ยวป้าต๋อยจะ แวะเข้าไปนะ พอดีลูกเข้ามา โอเค ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวป้าต๋อยจะเข้าไปเที่ยวบ้านจ้า อ้าว อ๋อ นี่เข้าไปแล้ว แม่น้องอุ๋ม คนอุบล ป้าต๋อยขี้ลืม คนแก่นี่เนาะ พันนั้นแหละ <laughs> ได้หน้าลืมหลัง แม่น้องอุ๋มคนอุบล แม่น้องอุ๋มก็ผ่านแล้วใช่ไหม ได้เงินเดือนแล้วใช่ไหม ดีใจด้วยนะ <laughs> ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้ป้าต๋อย